ส่วนกรณีนี้ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ปคบและอย.ได้สนธิกำลังกันเข้าไปจับกุมผู้ที่ลักลอบนำเข้าและผลิตยาฟาวิพิราเวียรวมถึงผลิตภัณฑ์ต้านโควิด สิบเก้า ที่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเชื่อกันว่าสามารถต้านได้นะแล้วก็ยังมีชุดตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยเอาเข้ามาแบบผิดกฎหมายของกลางเนี่ยพบรวมๆกันมูลค่ากว่าสามล้านบาทครับ ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้านโควิดรวม สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย แคปซูลแล้วยังมียาฟาวิพิราเวียสองร้อยมิลลิกรัม สองพัน เม็ดนะครับ มีชุดตรวจหาเชื้อโควิดแบบ Antigen Test Kit หรือว่า ATK หกพันหกร้อย ชุด ของกลางทั้งหมดนี้ถูกลักลอบนำเข้ามาในไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตครับรวมมูลค่ากว่าสามล้านบาท เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรักษาราชการแทนรองเลขาธิการอย.เตือนประชาชนว่าอย่าซื้อยาฟาวิพิราเวียมากินเองนะครับเพราะว่าอาจจะได้ยาปลอมที่มีสารปนเปื้อน และที่สำคัญฟาวิพิราเวียจัดเป็นยาควบคุมพิเศษต้องสั่งจ่ายภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์นะครับ ส่วนชุดตรวจโควิด สิบเก้า ก็ควรไปซื้อตามร้านขายยาไม่แนะนำให้ซื้อผ่านทางออนไลน์เพราะเสี่ยงจะได้ชุดตรวจปลอมเช่นเดียวกันครับ
ไม่ใช่ว่าผู้ป่วยโควิดทุกคนเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่ต้องการที่จะป้องกันโควิดจะหาซื้อตัวนี้มามารับประทานได้แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยยาฟาวิพิราเวียที่ขายออนไลน์อยู่ทั้งหมดหรือว่าขายอยู่ในร้านขายยาทั้งหมดในปัจจุบันนี้เนี่ยถือว่าเป็นยาปลอมนะคะเพราะว่าจะต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเข้าข่ายความผิดตามพรบยาขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและฐานขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงข้อหาขายเครื่องมือแพทย์โดยผิดเงื่อนไขตามมาตราหกวรรคสิบมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท